สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของจีน วี ไอ พี เช้ากับ วี ไอ พี บ่ายนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนาะ ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ วี ไอ พี เช้าเนาะ เก้า กับ สอง ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด เนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า สามตัวก็ เก้าห้าหนึ่ง เก้าสองห้า สองห้าแปด หกสองแปด หกสี่แปด หนึ่งสี่สอง สองหกแปด สองแปดหนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เฮงๆปังๆนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะ ต่อไป วี ไอ พี จีน วี ไอ พี บ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ สี่ กับ หนึ่ง เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามตัวก็ แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งห้า หนึ่งสี่ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนาะ หรือจะเป็น แปดเจ็ดศูนย์ ที่เรามาใส่ข้างหน้าก็ได้เด้อ เหมือนห้างเสียงนะมันเข้าตรงๆเลย แปดเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง วุ้นเส้นพารวยเด้อ เน้นตัวเด่นเด้อ ถ้าจะรูดจะรูดตัวเด่นนะคะเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ